ดูโครงการนี้ค่ะ โครงการคุณสู้เราช่วยนะคะ รัฐบาลขยายเวลาโครงการคุณสู้เราช่วยค่ะคุณผู้ชมถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ พร้อมเปิดรับเพิ่มผู้เข้าร่วมโครงการคือเปิดรับเพิ่มนั่นเองเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันค่ะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยว่าโครงการคุณสู้เราช่วยซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลค่ะที่ให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้รายย่อยและผู้ประกอบการ SME ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมีลูกหนี้ทยอยสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนมากทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือได้มากยิ่งขึ้นจึงได้ขยายระยะเวลาการลงทะเบียนการเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยนี่แหละค่ะออกไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 จากเดิมที่กำหนดสิ้นสุดตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับโครงการนี้นะคะคุณสู้เราช่วยเนี่ยประกอบด้วย 2 มาตรการสำคัญคือมาตรการแรกก็คือลดผ่อนลดดอก
ค่ะ
นะคะ สำหรับลูกหนี้รายย่อยที่มีสินเชื่อแบบผ่อนชำระนะคะโดยจะรับการลดภาระค่างวดและก็ดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 ปี 2 ค่ะมาตรการจ่ายปิดจบสำหรับลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้เสียสถานะ NPL และก็มียอดหนี้คงค้างไม่เกิน 5,000 บาทโดยจะมีการปรับโครงสร้างหนี้แบบผ่อนปรนเปิดโอกาสให้ลูกหนี้ชำระหนี้บางส่วน เพื่อปิดบัญชีได้เร็วขึ้นแล้วก็เริ่มต้นชีวิตทางการเงินใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องของรายละเอียดนะอย่างที่บอกไปว่าเขามีการขยายเวลาออกไปนะคะไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนก็คือสิ้นเดือนนี้นั่นเองหรือว่าใครอยากศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมอยากสมัครเข้าร่วมมาตรการนะคะไปเลยค่ะที่เว็บไซต์ www.bot.or.th นะคะ /คุณสู้เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 30 เมษายนในช่วงของเวลา 23:59 น.หรือจะไปติดต่อที่สาขานอนแบงค์นะคะของนอนแบงค์ได้เลยที่เขาร่วมโครงการนะคะหรือว่าจะเป็นการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรไปเลยค่ะที่ Contact Center นะคะ BOT 1213 นะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ
ก็ไปเช็คมาตรการดูนะคะว่าเข้าเงื่อนไขหรือเปล่าเพราะโครงการนี้รัฐบาลเขาออกมา2อย่างนี้คือหลายคนเข้าร่วมโครงการก่อนนี่คือสนใจแล้วก็เห็นบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยแล้วก็โดยเฉพาะจ่ายปิดจบถ้าเป็นหนี้
ใช่ค่ะ
5,000 เราก็ไปจ่ายให้จบซะปิดบัญชีแล้วก็จะได้มีประวัติก็ถ้าสมมุติว่าอยากกู้ใหม่อยากมาสร้างอาชีพในอนาคตก็ได้เหมือนกัน
นี่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะไปดูรายละเอียดกันได้นะคะใครที่สนใจนะคะตามเว็บไซต์
ค่ะ